สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมก็พามาชมผักบุ้งจีนนะครับผมอายุ5วันแล้วนะครับผม นี่เห็นไหม โตไวมากๆนะครับผมอีกประมาณ2วันนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วนะฮะก่อนปลูกนะครับผมก็ได้หว่านนะครับผมเป็นคล้ายๆเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับผมหว่านลงไปในดินก่อนนะครับเพราะว่าที่ปลูกตอนนั้นนะครับผมคือฝนมันตกนะครับผมเมื่อ5วันที่แล้วเนาะก็เลยใช้ตัวนี้ช่วยนะครับผมยับยั้งเชื้อราในดินนะครับผมบวกกับมีปุ๋ย เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่หว่านลงไปในดินด้วยนะครับก็มีส่วนช่วยนะครับผมทำให้ผักบุ้งจีนโตเร็วแบบนี้นะฮะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วเนาะมีแดดร้อนๆมานะครับผมยิ่งแดดแรงนะครับผมผักบุ้งจีนนะครับผมโตไวมากๆนะครับผมบางพื้นที่นะครับก็ ใช้เวลาแค่13วันก็ต้นโตสามารถที่จะเก็บขายได้แล้วนั่นเองนะครับ แต่นี่เห็นไหมเนี่ย5วันแล้วนะครับต้นขนาดนี้แล้วนะ ถ้า 7-8 วันผ่านไปนี่จะขนาดไหนนะครับแล้วผักบุ้งจีนของผมนะครับไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ไม่เคยฉีด เพราะว่าเราทำแล้วเราต้องนึกถึงตัวเราเองด้วยนะว่าเรากินยังไงนะครับลูกค้าก็ต้องกินแบบนั้นนะครับผมเรารักตัวเองนะเราก็ต้องรักลูกค้าด้วยนะครับราคานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่20 บาทที่ผมส่งเขานะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงนะครับราคานี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะสำหรับผมนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับผมที่ผมปลูกตรงนี้เนี่ยนะ ผมก็จะให้ต้นสักประมาณ10 วันเนาะผมก็จะไปปลูกอีกแปลงนึงนะครับมันอยู่ที่ต้นด้วยนะครับว่าต้นเนี่ยนะ สูงประมาณไหนโตขนาดไหนแล้วเนาะถ้าโตเร็วนะครับผมก็ ย่นระยะ ลงมาอีกนะครับสมมติว่า7วันผมหว่านทีเงี้ยผมก็อาจจะเหลือสักประมาณสัก3วัน4วันเนาะในการหว่านนะครับ ถ้าเราหว่านหมดเลยทีเดียวนะครับผมกลัวที่ว่ากลัวแม่ค้าจะรับไม่ไหว นะครับผมก็เลย เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะสักประมาณสัก7-10 วันนะครับหว่านทิ้งแลน่าจะดีกว่านะครับอีกอย่างคือเราจะได้มีถอนส่งให้กับแม่ค้าทุกวันด้วย นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่องกะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ